วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
เดี๋ยวสิขอไอ้เลขที่อันนั้นไม่เด้อ เลขที่ ไอ้ ธนาคารตัวฝากสิได้ลงแชร์ในเฟซเฮาก็ผู้ใด จิตใจศรัทธาให้เขาโอนเงินช่วยบ้านเฮาเนาะ ครับผม
ขอเชิญร่วมสมทบทุน สร้างอุโบสถ วัดบ้านโคกเจริญ ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เนื่องจากทางวัดได้ดำเนินการก่อสร้างเรื่อยมา แต่ยังไม่สำเร็จ จึงใคร่ขอเรียนเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ
หาเงินมุงหลังคา
กัลยาณมิตร ญาติธรรมมหาเศรษฐีบุญทุกๆท่าน
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างบุญครั้งนี้ ให้บรรลุผลสำเร็จด้วยเทอญ ร่วมสร้างอุโบสถ ได้ที่ ธนาคารกรุงไทย สาขาอำเภอเลิงนกทา
ครับ
หลายคนร่วมกันมันก็พอนั่นอยู่ สู่คนละซุ่มมีลูกมีหลานผู้ใดอยู่กรุงเทพก็บอกกัน คันผู้ใดมาผู้หนึงมาผู้หนึงบ่มาผู้หนึงบ่ร่วมก็คือเก่ามันก็บ่
ครับ
ความใจหลายคนมันได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวสิขอไอ้เลขที่อันนั้นไม่เด้อ เลขที่ ไอ้ ธนาคารตัวฝากสิได้ลงแชร์ในเฟซเฮาก็ผู้ใด จิตใจศรัทธาให้เขาโอนเงินช่วยบ้านเฮาเนาะ ครับผม
หันหน้าเขามาวัดนะ
บุญมื้อยามไหนเนี่ยบุญ
ว่าสิเร่งใส่สิบสามสิบสี่ว่าสิแบบซุ่มเมื่อวานนี่ ก็มื้อนี้มันฝนตกว่ะ โควิดไปแห้งนำ โควิดมันนำมาอีก
เออ
โควิดนะ
เรียกว่าได้มือเรา
ก็เลยว่าสิเป็น มือ
เอาประชุมใหม่วันที่นัดประชุมใหม่
เออมือ
แต่ว่าแน่ๆสงกรานต์เนี่ยมันจะมือไหน
สงกรารสิบสามสิบสี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่านักบอกว่าที่สิบห้า หมู่ก็ว่าสิบสามสิบสี่เฮ็ดกันกันใส่
ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา วัด บ้านโคกเจริญ ตำบลบุ่งค้าอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ถึงห้าพันปี